แอฟ ทักษอรร้องเสียงหลง หลังควงหนุ่มออกเดท เกือบหลุดชื่อพิธา ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านสาวแอฟ ทักษอรร้องเสียงหลงเลยทีเดียว หลังควงหนุ่มออกเดท เกือบหลุดชื่อพีเรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอรนั้นกลับมาโสดเป็นอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ และต้องทำหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าสาวแอฟนั้นเนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานนี้ก็ยังเข้ามาอีกเพียบ ซึ่งในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้ก็คงไม่ได้ เพราะกระแสนั้นมาแรงจริงๆ สำหรับทิมพิธาสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์สาวแอฟและหนุ่มทิมให้เป็นคู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ แถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ล่าสุดทางด้านสาวแอฟควงหนุ่มออกเดท เกือบหลุดชื่อพิเจ้าตัวรีบเบรกแทบไม่ทัน โดยสาวแอฟนั้นได้ใช้วันว่างจากการทำงาน นัดเพื่อนไปทานข้าว ซึ่งก็คือไตเติ้ลกิติภักดิ์และเปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวของสาวแอฟ แต่งานนี้กลับมามีเรื่องราวให้แฟนคลับกรี๊ดกันอีก เมื่อทางด้านสาวแอฟได้โพสต์คลิปลงสตอรี่ พร้อมกล่าวว่าวันนี้มีคนชวนออกเดท เรามาออกเดทกับชายหนุ่ม ก่อนจะเฉลยคู่เดทและหันกล้องไปทางไตเติ้ล ซึ่งทางด้านไตเติ้ลก็ได้แอบแซวว่าอันนี้พี่อะไรดีครับ หรือว่าเป็นพิธาน ก็ทำเอาสาวแอฟร้องอื้อหือเสียงหลง ก่อนตอบกลับไปว่าอย่าพูดผิดนะคะ เดี๋ยวเรื่องเปลี่ยนงานเข้างานเข้า